โอ้โห เกมนี้ภาพสวยมากเลยครับผม ผมว่าเกมดีๆแบบนี้นะครับ เราต้องมี music หน่อย เอา music มา
Desce com dedinho na boca, louca, louca,
เต้นได้นะครับ เต้นได้ โอ้โห เราเล็งแล้ว เล็งเป้าแล้ว หยุดพอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว โอ้โห ดูจากภาพนะครับ รู้ไหมครับว่าเกมนี้เนี่ย คล้ายๆกับ World War เลยอะและแถมภาพก็สวยด้วยนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เกี่ยวกับสงครามโลกนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปชมคลิปเต็มๆด้านในเลยนะครับ เกมนี้เป็นออฟไลน์ด้วยนะครับ สายยันสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆและเหล่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่เกม Europe Front นะครับ โอ้โห เป็นชื่อเกมที่ตรงมากๆเลยนะครับ เป็นสงครามนะครับ ระหว่างโซเวียตกับทางยุโรปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู map แรกกันเลยดีกว่านะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ เหมือนสงครามกลางเมือง หรือสมัยสงครามโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ส่วนสเปคของเครื่องนะครับ ค่อนข้างอาจจะแรงนิดนึงนะครับ ถ้าใครแรงก็เล่นแล้วไม่กระตุกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่แรงเนี่ย ก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปชมเกมกันดีกว่านะครับ ตัวเกมอาจจะมีกระตุกบ้างบ้าง เออ แหลกๆบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับ ผมชื่อว่าเฟรมนะครับผม เอาละครับ เราก็ตื่นขึ้นมานะครับ ในท่ามกลางสงครามนะครับ เหมือนกับว่า เออเราโดนระเบิดหรือโดนอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ขึ้นมาท่ามกลางสงครามเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นระหว่างสงครามโลกนะครับ ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่า โอ้โห คล้ายๆกับ เอ่อ วัน วันเนอร์ อะไรนะ ที่คล้ายๆกับ Battlefield อะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเกมนี้ทำอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับ และแล้วเราก็ขึ้นมานะครับ เราก็เห็นเพื่อนตายนะครับ ไม่นะเพื่อนฉัน ไม่น่าตายเลย ฉันหนาวเหลือเกิน ขอไฟให้ฉันบ้างได้ไหมอ่ะ เพื่อน <laughs> เพื่อน เพื่อนตายหรือยัง ไม่น่าถามกูเลย ดูดิ เลือดออกขนาดนี้ ขี้แตกหรือเปล่า ไม่ใช่ ขี้แตกที่ไหนแล้ว เลือด น่ากลัวจริงๆ เอ๊ะ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ในบังเกอร์เหรอ เราไม่อยากอยู่ในบังเกอร์อะ แล้วเราออกไปยังไง เราต้องโดดออกไปนะครับ โอเค เราโดดออกไปแล้วนะครับ เราก็ต้อง เอ่อ หลบนะครับ หรือดูที่ข้างหน้านะครับ มันจะมีบอกนะครับว่าให้เราไปตามภารกิจไหนนะครับ โอ้ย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  ไม่ได้โดนอะไรนะครับ เดินแล้วติด <laughs> โอเคครับ ภาพถือว่าทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ แล้ว แล้วใครจะกล้าลงไปทางนี้วะเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย กับดักนรกเหรอ ไม่ใช่นะครับ มันคือกับดัก และแล้ว เราก็เดินต่อไปนะครับ แล้วเราก็เดินต่อไปนะครับ เราเดินต่อไปนะครับ ถ้าเราติดเราก็เดินต่อไปนะครับ พยายามอ้อมๆนะครับ ระวังรถถังด้วยนะครับ ไม่งั้นรถถังมันยิงเรานะครับ ขี้แตกพอดี ติดอะไรเนี่ย แล้วเราจะไปยังไงดีเนี่ย ไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้จอร์จ อิช โอ้โห เราโดดขึ้นนี่ได้ไหมล่ะจอร์จ ไม่ได้เหรอ โอ้ซาร่าแย่แล้ว อย่าบอกนะเราต้องติดอยู่ที่แมปนี้ตลอดไป ไม่นะ ไม่เอาแบบนั้น หนาวเหลือเกิน มันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน ใครก็ได้มาช่วยปลดเปลื้องฉันที เราจะเจอใครไหมเนี่ยที่ดักซุ่มอยู่ เอาละครับ เราต้องค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ หลังจากที่เดินผ่านนะครับ มันจะมีเพลงขึ้นมา เอ้า ไม่นะ อย่าทำอะไรผมเลย เออ ไม่นะ มันบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม แล้วผมจะเดินไปยังไงเนี่ย อ๋อ คือเดินเดินติดไม่ต้องสงสัยนะครับ มันจะมีเหมือนคล้ายๆแม่เหล็กนะครับ ผลักไม่ให้เราเดินไปนะครับผม ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็เราพยายามเดินลองดูนะครับ ถ้าเราเดินอ้อมเดินอะไรไปฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนั้นได้นะครับ เราก็เดินเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่า อ่า ถ้าเราเดินไปตรงๆก็คือเราตายแน่นอนนะครับ อื้อหือ ตายแน่นอนนะครับ ถ้าเดินไปตรงๆ เราต้องหาทางอ้อมไปได้นะครับ เอาไว้ตายก็ตาย วิ่งเข้าไปแล้ว อย่าฆ่าผมเลย ผมยอมแพ้แล้ว ผม ผม ผมไม่สู้คนนะ ในที่สุดเราก็ผ่านภารกิจแรกไปแล้ว วู้ฮู้ เราได้ปืนแล้วนะครับ หลังจากที่เราผ่านภารกิจแรกไปนะครับ เราก็เพื่อนๆครับ ในส่วนของด่านที่สามนะครับ ต้องกดเล็งนะครับ แล้วเราก็ลองดูนะครับว่า เอ่อ ตัวทหารแถวนี้นะครับ มันมีตัวไหนอีกนะครับ คือเราก็ต้องระวังไว้นะครับ นั่นไง อย่างเช่นอย่างนี้ครับ เราก็เจอแล้ว อย่างเงี้ย เอ้ย ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย โอ้โห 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 ยิงไม่โดนเลยเว้ย ยิงไม่โดนเลยเว้ย แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง เอาใหม่ ใหม่ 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 นั่นแน่ โดนแน่นอน โดนแน่นอน ยิงขามันก่อนเลย โดนแล้ว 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 ตาย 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 ตายไหม อ้าว ตายแล้วครับผม เย้ฮู้ เอ้ย อย่าบอกนะกระสุนหมด กระสุนอย่าหมดสิ ไม่เอา กระสุนหมดอีก งานเข้าเลยไง งานเข้าแล้วครับ งานงอกครับ เขาเรียกว่างานงอกเนาะ ถั่ว ถั่วงอก ถั่วต้มก็มานะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเลยนะครับ เราก็ต้องฝ่าไอ้ตัวใหญ่ไปก่อนนะครับ เอาละ เราจะมาซอยข่อยแน่แล้วนะครับ วิ่งไปเลยครับ ซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่ โอ้โห เข้าหัว หลับเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือพยายามยิงให้โดนตัวนะครับ ก่อนนะครับ อย่าเข้าไปใกล้มากนะครับ แล้วก็พยายามยิงให้โดนนะครับ เนี่ยครับ พยายามยิงให้โดนนะครับ ไม่รู้โดนบ้างหรือเปล่าเนี่ย น่าจะโดนบ้างอะ เออ เนี่ยต้องให้มันเล็งเป้าสีแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดซูมนะครับ แล้วก็ยิงแค่นี้เองนะครับ เราก็ได้แล้ว พยายามอย่ายิงกระสุนให้หมดนะครับ ไม่งั้นผมว่ามัน มันยังมีบั๊กบ้างนะครับ อย่ายิงกระสุนให้หมดนะครับ ไม่งั้นนะจบเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตายแล้ว นี่ครับ พยายามแอบๆนะครับ แล้วก็เล็งเป้าไว้นะครับ แล้วเราก็ยิงได้เลยนะครับ ผม ผมว่าต้อง ต้องเอาไอ้เนี่ย อีโบะอย่างเดียว ไม่งั้นมัน มันก็ไม่ตาย อีโบะต้องยิงตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ หนึ่งลูก ยิงไปก่อนเลย ตูม ส่วนลูกที่สองนะครับ เรา เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ อืม เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เราเก็บไว้ก่อน โอเคครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนปืนนะครับ เปลี่ยนปืน เพื่อเราจะ เพื่อเราจะยิงตรงนี้ครับ ด้านในนะครับ คือให้เราอยู่ไกลๆไว้ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันใช้ sniper นะครับ ไม่รู้โดนหรือยัง โดนบ้างยัง น่าจะโดนบ้างแล้วแหละ เออ โอเค โดนแล้ว โดนแล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องมาใช้อีโบะนะครับ เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ย นั่นไง นั่นไง เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว โอ้โห อ่ะ อีกลูกหนึ่ง เรายังมีอีกลูกหนึ่ง ไม่มีแล้วนะครับผม อันนี้เราเปลี่ยนกระสุนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ นี่ไง เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว โอเค หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปได้สบายบือนะครับ วิ่งเข้าไปเลย จบด่าน จบด่านนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปลองเล่นกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี